สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเนทพามาเที่ยวนะคะ โกดังที่ใหม่บอกเลยว่าของปัวปังมากๆค่ะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดโชว์ sample ให้กับทุกคนนะคะ ลูกค้ามาหาแบบของใหม่ๆกริบๆนะคะ ลูกค้าสินค้าสวยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวไปชมกันเลย
ลูกค้าถามจะ F กางเกง ที่ใส่ <laughs> ลูกค้าจะ F กางเกง
เอาเก่งเนาะ ลูกค้าเอาเก่งไหม ไม่มีจ้า
อันไหนนะ
มาของเราก็จะเป็นโซนนี้ ของเราจะเน้นเป็นแบบ
นี่ครับ
oversize ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าของเราก็จะเป็นแบบสาวไซส์อวบเนาะแล้วช่วงนี้ก็คือต้องหาผ้าอะไรที่แบบเบาๆ นิ่มๆ ยืดๆ บางทีก็ต้องแบบพลิ้วๆเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมา จิ้มกระสอบกันก่อนเนาะว่าเราจะเอากระสอบไหนแล้วก็เดี๋ยวนี้จะไปเปิดโชว์ให้เลยจะเห็นสวยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราจะเริ่มจากกระสอบไหนดีที่จะลองแกะเป็นกระสอบแรก
เอาอันไหนดีอะ อันนี้ไปเลย
อ่ะอันนี้เลยแล้วกันนะ
มันอยู่ข้างนอกสุด
เอากระสอบนี้ครับแกะตรงนี้ตรงนี้แกะตรงนี้หรือแกะข้างหน้า
กระสอบนี้เลยค่ะ แกะตรงนี้ได้เลยไปปะ ได้เดี๋ยวพี่เขาเอาที่ตัดใช่
จะได้ไม่ต้องยก
มาแล้วเนทเห็นลูกค้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปเก่าใช่ป่ะถามว่าทำไมน้องเนทไม่ใส่แมสตอนแกะใช่ป่ะ
อ๋อ
โชว์หน้าแม่ <laughs> โชว์หน้านิดหนึ่งเพราะว่าบางทีเวลาใส่แมสเวลาพูดอย่างเงี้ยลูกค้าเน็ตไม่ได้ติดไมค์มันจะไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินลูกค้า
แต่ว่าพอเวลาที่น้องเนทไปคัดปกติที่บ้านอะใส่แมสอยู่
ต้องใส่ แมส
ลูกค้าเป็นห่วงเพราะว่าด้วยความโพรงจมูกอักเสบอยู่ใช่ไหมแม่อ่ะมาพี่ตัดเลย มาดูไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ
คือ
อันนี้มันจะมีประมาณกี่ตัวนะ
เราจะไม่รู้ว่ามีงานอะไรบ้าง
ใช่
ไม่รู้ครับ
อ๋อ พี่เขาไม่รู้ ประมาณล็อตนี้ประมาณ200กว่าตัว
น่าจะเป็นน้ำหนัก
ประมาณ200กว่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมาคัดอีกทีหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเราจะดู อันนี้จะเป็นเกรด A นะทุกคน เกรด A ก็คือ ใหม่ตำหนิน้อย แล้วก็เป็นแบบเกรดหัวๆนะ
แต่ว่าพวกตำหนิจะไม่ได้ให้ลูกค้าอยู่แล้วเพราะว่าต้องไปนั่งคัดอีกรอบ
ใช่ใช่ อ่ะ มาทุกคนพี่หันมานี่ โอเค โอเค มาดูไปพร้อมๆกันเลยพี่ตักเอ้ยพี่แจ๊คหนูจะทำนี่นะ
มาเลย
มาเลยหนึ่งสองไป
พร้อมจ้ะ
ว้าวสวยเลยอุ้ยนี่นี่นี่สีนี่สีนี่สี
โอเค เดี๋ยวดูงานก่อน
นี่ รอบนี้ก็จะเป็นงานสวยแบบไหนเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะคะ นี่เลย
ลูกค้าแล้วเขาก็ไม่ได้มีหลายกระสอบนะ
ใช่เขาไม่ได้มีเยอะนะ เรามาก็คือเราแบบสุ่มๆเลยเนาะ
ต้องหาเอา
ใช่
เพราะที่เก่านี่กำหนดเข้ามาเมื่อไหร่ตอบไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ อู้เนี่ย feel นี้เลยพวกงานเกรด A นะคะ ลูกค้างานหัวก็จะเป็นแบบงานสไตล์แบบมีป้ายห้อยอะไรเงี้ยลูกค้า นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นงานผ้าชีฟองเนาะแล้วก็นี่สีสดมากต้องหยิบ สีสดต้องหยิบค่ะ นี่เลยค่ะ แบรนด์นะคะ ลูกค้าเป็นป้าย US ทั้งหมดนะ US ก็คืออะไร US ก็คือรวมหลาย ๆ ประเทศเลยค่ะ ลูกค้าจะเป็นงานแบรนด์เนาะสินค้ามันจะมีแค่อย่างละตัวนะแม่นะ แล้วก็รอบอกก็คือ แต่ละตัวจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะจ๊ะหุยอันนี้ก็สวยชีฟองนี่ค่ะ แขนกุดเนาะร้อนๆแบบนี้ใส่แขนกุดไปเลยอบเอาใส่แขนกุดแบบนี้ค่ะ
อากาศอย่างนี้
อันนี้น่าจะหน้าผ้าประมาณแบบ48ได้ลูกค้าไซส์ใหญ่นะจ๊ะมาดูไปความสวยไปพร้อมกันว่าโอมาโอมาอุ้ยอันนี้ก็น่ารัก นิ่มๆยืดๆลูกค้าแขนกุดนี่จ้ะ feel ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับที่เรานำเสนอตัวใหม่ตัวใหม่ แบบใหม่แบบสับแม่นี่ค่ะ นี่เลย งานแบบว่าเนื้อผ้าเบาๆใส่หน้าร้อนได้แบบสบายๆเนาะเดี๋ยวเน็ตหยิบข้างหน้าหน่อย หน้าหน่อยสินี่ feel แบบไปห้อย แต่ว่าเวลาเอาไปซักทำความสะอาดตัวกระดาษอาจจะไม่อยู่แล้วนะลูกค้า แต่จะเห็นความแบบน้องเนทโชว์ตัวหนวดกุ้งให้ลูกค้าดูว่าจริงๆแล้วมันเป็นงานห้อยนะ แต่ว่าด้วยความเราไปซักทำความสะอาดให้กับทุกคนนะ
อยากซักให้ก่อนลูกค้า
ใช่อยากซักให้ก่อนอุ้ยอันนี้ก็น่ารัก หุยร้อนแบบนี้มันใช่เลยเนาะแม่เนาะมันใช่เลยเนาะเป็นชีฟองแบบงานอัดพีชนะคะ ทุกคนค่ะมาเดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์สดนะแม่นะ สินค้าสดใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เราจะเจอกันในช่อง YouTube นะคะ ลูกค้าทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ประมาณไม่เกิน2 ทุ่มเจอกันค่ะ
bye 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 ไป
เอาสองลูก
ถ่ายอยู่ลูกตอนนี้กำลังคิดอยู่จะเอากี่ลูกดีเพราะว่าเขามีทั้งหมดห้า
ใช่เอาไหนดีคะ เขามีห้าอันนี้ชอบนะส่วนตัวนะชอบตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็คือสีรวมเยอะ
อืม
อันนี้จะดำเยอะ
เอาไปสองลูกก็ได้เพราะที่เป็นของเข้าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ได้หรือจะลูกนี้ พี่ยกลูกนี้ขึ้นให้หนูหน่อย ความหมุนหาเนื้อคู่นะ
<laughs>
ไอ้ยาโหสุดยอดยกเลยอ่ะ
หนักนะลูกค้า
45 กิโลค่ะ ใช่ปะใช่ ว้าว
น่าจะได้
ตอนนี้
อ่ะไอ้สามกระสอบนู้นล่ะอันนี้ไม่แกะแล้วพี่
สิมเยอะ อันนี้ไม่แกะ
เอาอีกกระสอบหนึ่งเอาสาม
อ่ะ
อ่ะ
พลิกจะพลิกดูมุมไหนพี่เขา
กระสอบ
พี่พลิกอันนี้หน่อยหมุนอันนี้
พลิกให้
อันนี้โทนดำ
นอกแต่ดำมันเยอะเนาะ
ก็ได้อยู่ถ้าดำไม่ใช่ขาว
ไปเท่านี้
สามลูกสามลูก
สามลูก สองลูกนู้นไม่หมุนอ่ะ
เอาอีกกระสอบหนึ่งเอาสาม
อ่ะ
พลิกจะพลิกดูมุมไหนพี่เขา
กระสอบ
พี่พลิกอันนี้หน่อยหมุนอันนี้
พลิกให้
อันนี้โทนดำ
นอกแต่ดำมันเยอะเนาะ
ก็ได้อยู่ถ้าดำไม่ใช่ขาว
ไปเท่านี้
สามลูกสามลูก
สามลูก สองลูกนู้นไม่หมุนดูนะ
ไม่หมุน
อ่ะโอเค
ไป
หาของยากมากเลยลูกค้า
ใช่หายากแล้วแต่ละรอบที่ไปนะลูกค้าบางทีอะเหลือแค่อันเดียว
ก็เอาอันเดียว
เราก็เอา ใช่ก็เอาอันเดียว
ก็ต
วันนี้ก็คือมีแค่ห้าใช่เหมือนขับรถเล่น
ี ก็ขับรถเล่นไป เขามีเยอะแหละลูกค้าแต่ว่ามันไม่ใช่งาน
ใช่แต่งานเนาะงานมันจะเป็นแบบ
มันไม่ใช่งานที่เราต้องการ
มีเป็นคอตตอนมีกางเกงมีเป็นแบบว่าเสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ย
โอ้แข็งแรงนะพี่พยก
อย่างอีกโกดังหนึ่งเขาจะรถเข็น
รถเข็นจ้าถนอมหลัง
อันนี้เขายกหมดเลยอ่ะไม่มีเป็นแบบ500ตัวหรอ หรืออะไรอ่ะ
ข้างล่าง อันไหนนะ 600กว่าตัวเห็นนี่688ตัวกระสอบล่าง
ใหญ่มาก อ๋อเป็นแบบเสื้อยืดก็มี พวกแนวเสื้อยืด
แต่เราขาย
โอ้ของเราแบบเอาเน้นแบบว่า
งานคนละแบบกัน
แนวนี้อุ้ยเนี่ยป้ายนั้นเลยนะ เน็ตช้อนมาไม่ถึงเนี่ย มันไปห้อยอะไรเงี้ยทุกคน สีสันสดปะ
อันนี้มีแม่แม่ถามมาแล้วอยากได้กางเกง
ไม่ใช่ไลฟ์สดค่ะฉันรู้ทันนะ
รอ
ฉันรู้ทันนะพี่แจ็คชอบให้โรงเรียนบอกเอากางเกงไปโยนทิ้ง ทุกตัวเลยเนี่ยนี่ก็สวยใครที่ชอบขนมชั้นนี่เจ้าขนมชั้นมาแล้วนะอยู่ในล็อตนี้ก็มีนะ
ผ้าสวย
ไปเจอกันเลย
ใส่ถุงเลยครับพี่
ไปพี่ใส่เลยค่ะ
พี่จะได้พักเร็ว
หนูแค่เมาส์เฉยๆ
เพราะผมก็ป่วนกันนานแล้ว
ตัวนี้
นี่ได้ถ่ายตอนคัดผ้าบ้างปะ
นี่
ที่บ้านโอเค ให้ลูกค้าดูนะ <laughs> ดูว่าอะไรนะ
นี่มันจะมีอยู่ใน short
อ๋อ
จะลงใน short ใน short ใน
กว่าจะทำงานขึ้นมาขายให้ลูกค้าเนาะ
YouTube ใช่มันต้อง
เนทแล้วขอถุงน้ำเงินพี่เข้าไปสัก3-4
หลายขั้นตอน
ถุงตอนเราไปแยก
หนาไหม
หนาสิ
โอ้หนากว่าพี่หนูขอถุงแบบนี้เพิ่ม3
หนาสิ
ถุง
ตอนเราไปแยกผ้า
ขอบคุณค่ะ ใช่หนูต้อง
ผมต้อง
มองใส่
ไปแยก
ไปส่งซัก
กระสอบไม่มีใส่
ใช่อย่างพวกแบบสีครีมครีมขาวๆอะไรเงี้ยแยกซักหมดเลยสีดำก็แยกซักเพราะฉะนั้น
อ๋อซักรวมไม่ได้ลูกค้า
ใช่เราไม่ได้ซักรวม
ต้องไปนั่งคัดก่อนแล้วก็ดูตำหนิ
นี่อะไรดอก ซ่อมอะไรดอก
สงกรานต์จ้า
อะไรดอกชีฟองปกเชิ้ตเที่ยวได้ทำงานได้ใส่กันแดดอะ
กันแดด กันแดด แดดแรงจริงๆ
แดดแรงออกไปนิดเดียวตัวละลายละ ช่วงนี้ลูกค้าชอบสีแดง
นี่ลูกค้าดูน้ำมัน
ไขมัน
มันหมูไข่หมูเอา
เนี่ยน้ำมัน
อย่ามาใกล้ๆใช่
น้ำมันหาย
แม่น้ำมันหมูทอด
น้ำมันหมู
น้ำมันหมูทอดไข่เจียว
แรงมาก แรงมากอ่ะมาอุ้ย เด้งเด้ง เยอะนะทุกคนเพราะฉะนั้นห้ามพลาดไลฟ์สดจ้ะเนี่ยแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ดีด้วย แล้วนะเจอกันในไลน์นะบ๊ายบาย ไปกำลังลำเลียงของนะจ๊ะขึ้นรถซะหน่อย ไม่ ควรขึ้น เจอกันในไลฟ์สดค่ะทุกคนค่ะ 2 ทุ่มนะคะจันทร์ถึงเสาร์นะเนสกาแฟประตูน้ำค่ะ